นี่มา ดูเรื่องของ ยาหม่องยานางนะครับ ยาหม่องยานางที่อาจารย์ใช้วันนี้ก็ใช้คนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของ มันจะหอมนะ มีปัญหาเรื่องของพังผืดนะพังผืดที่มันเกาะเส้นนะ เราก็ใช้ยาหม่องยานางนะเวลาปวดคอ นะ เวลาปวดคอ ปวดขึ้นหัวอะไรเนี่ยก็ใช้ตรงเนี้ย มันจะเลื่อนๆเนี่ยมาทาแล้วเลื่อนๆอาจารย์ชอบมันเลื่อนดีเนี่ย มันจะหอมด้วย นะเวลาทาใช้ต้องทาแล้วก็ถูนะฮะ มันไม่ร้อนนะมันจะสูดเย็นนะฮะถูดี ถ้าใครที่ซื้อไปแล้วเนี่ย ไม่ค่อยได้ใช้นะจริงๆใช้ไปเดี๋ยวก็หมดไม่ค่อยได้ใช้นี่ ต้องใส่ตู้เย็นมันจะเย็นดีมากนะมันจะไม่อยู่ได้นานทาแล้วถูนะฮะมันไว้สำหรับการนวดนะฮะแล้วมันจะหอม ผลด้านการ ลดปวดไม่ค่อยมีแต่มีผลด้านการให้พังผืดมันคลายนะฮะ แล้วก็ทำให้หอมนะ ฝรั่งอะไรก็ชอบนะใครก็ชอบ เนี่ยทาลื่นมากนะตรงคอเนี่ยต้องทาแล้วถู ถูมากๆถูตรงคอเนี่ย ถูแล้วมันโอเคนะเนี่ย เนี่ยเวลามันปวดคอเวลามันเมื่อยคอเวลามัน คอมัน จะเสื่อม ตัว ไอ้อะไรนะ กล้ามเนื้อไม่ค่อยทำงานมันตึงเนี่ยก็ใช้ดีมากเนี่ยทาอะไรนะ ขวด100ไม่แพงนะฮะใช้ได้ พูดถึงคนไข้มามีวันนี้มีคนไข้น่าสนใจมาก พา ลูกพาพ่อมารักษาพอทำเสร็จบอกว่า เสร็จแล้วรอลูกลูกยังไม่เสร็จ พ่อออกไปก็ไปกินคุกกี้นะ คุกกี้อร่อยมาก กินคุกกี้รอเพราะว่ามันไม่มีอะไรกินนะที่นี่มีคุกกี้อย่างเดียว คุกกี้พูดถึงคุกกี้ ไม่แพงนะฮะเนี่ย
คุกกี้ธัญพืช
อร่อยมากเลยธัญพืชใช่ไหม
เป็นพรีเมียม
เป็นพรีเมียมนั่นเนี่ย120 บาทใช่ไหม
ใช่
อร่อยมากใส่เนี่ย แต่ถ้าใครไม่ชอบซื้อกล่องนะซื้อเป็นซองเนี่ยมี2ชิ้น2ชิ้นก็เท่าไหร่
15 บาท
15 บาทเนี่ยอร่อยมาก ไม่ต้องขายให้ใครหรอกเพราะว่าลูกเกดอยู่ข้างหน้าแอบกินกันจะหมดแล้ว นะ
กินทุกวัน
นี่อันนี้ก็นี่อร่อยกว่าอีกนะเนี่ย
เค้กกล้วยหอมเอาไม่ใช่คุกกี้คอนเฟก
ไม่ใช่ อันนี้สุดยอดเลยนะคุกกี้คอนเฟกทำเป็นเฉพาะให้พี่อะไรนะที่เขามาประจำมาเขาต้องสั่งประจำเลยพรุ่งนี้เขาก็เตรียมมาแล้ว เนี่ยเขาต้องสั่งคุกกี้ไว้เลยนะฮะ ใครมาแล้วไม่มีก็ไปอย่าไปโทษหมอนะฮะเพราะว่าบางทีคนมาแล้ว เขาเหมาหมดอะนะมาแต่เช้าจะได้ทานคุกกี้นะนี่มีเค้กกล้วยหอม ทำไม่เยอะนะทำแค่นี้เองแล้วก็หมดแล้วก็ โอเคก็ไปสำหรับคนไข้ที่มาแบบ มาไกลๆมาเช้าอ่ะ คิวเช้าก็ ก็เต็มแล้วยังมีคิวบ่ายหน่อยหนึ่งคิวบ่ายก็มาได้นะบางที ถ้ามาแล้วแบบบางทีไม่จองคิวก็ขอน้องก็ทำได้นะฮะ นะพูดถึงยาหม่องนะเสร็จแล้วเราก็คลายนะพอทาแล้วเนี่ยเราจะคลาย นะที่เราเรียกว่าสะบักจมนะเราคลาย นะ ออกนอกประเด็นนิดหนึ่งไปพูดถึงคุกกี้เฉยเลยคลายนะ คลายอย่างนี้นะ คลายให้ตรงนี้มัน เวลาเราคลายกดตรงนี้ไว้เนี่ยกดกล้ามเนื้อซูป้าไว้เนี่ยแล้วดันขึ้นอย่างเงี้ย มันจะทำให้เวลายกแล้วมีเสียงนะมันจะหาย มันจะดีขึ้นได้ถ้าเราไม่มีถุงทรายนะเราก็ใช้มือดันเนาะ มันจะร้อนๆหน่อยหนึ่งพอร้อนจากอะไรคือร้อนจากที่มัน ไอตัว ไอ เลือดมันไหลลมมันไหลเวียนมันจะร้อนนะมันไม่ใช่ร้อนจากยาหม่องยาหม่องมันจะเย็นนะฮะ อย่างนี้นะ ฮะคลายไว้ เนี่ยมันจะดังกึกๆเพราะว่าพังผืดมัน จะไม่เกาะนะ กรรเชียงซะเลยนะ กรรเชียง อาจารย์ก็ชอบทำคลิปโชว์นะเพราะว่าอะไรรู้ไหม มันเหมือนกับมันได้บริหารตัวเองด้วยนะฮะ ได้บริหารตัวเองนะฮะ
สวัสดีครับคลินิกกายภาพบำบัดผดุงศักดิ์ครับ
อย่างนี้นะ กรรเชียงอย่างเดียวนะทำไมต้องกรรเชียงเพราะว่าเราใช้มือไปหยิบไปนี้นะใช้มือหยิบอะไรเงี้ยมันก็เป็นแต่ฟรีสไตล์นะฮะเราก็กรรเชียงหมุนกรรเชียงออกมานะฮะ
ข้างๆมันจะมี
กรรเชียง
ร้านค้าออนไลน์
นะฮะ นะเสร็จแล้วเราก็ใช้ท่าเนี่ยท่าเหมือนคล้ายๆกับกำลังภายในอย่างนี้นะ คล้ายๆถอดเสื้อ
ใช่
จะเรียกถอดเสื้อก็ได้
อ่า
แต่จะชอบเรียกกำลังภายในก็ได้อย่างนี้นะ
ออนไลน์ค่ะ
อย่างนี้นะ
ตรงแค่
แล้วก็เก่งๆไว้อย่างนี้นะฮะแล้วก็สะบัดออกไป
ที่จอดรถอะค่ะ
นี่นะ
สามารถคือถ้าซื้อออนไลน์อะค่ะมัน
นะ ก็จะโล่งหน่อยหนึ่งนะฮะ
ร้านโรงน้ำ
ถ้าใครมาแต่เช้านะครับคลินิกเรา
เป็นซอยโรงน้ำแข็ง
เข้าตรงร้านในตรงน้ำแข็งนะร้าน เจ๊นุ้ยตรงนี้นะฮะเข้าไปด้านหลังคลินิกนะจะมีลานจอดรถนี่เข้าไปจอดได้นะ
ใช่
จอดรถได้เพราะว่าไม่ต้องเสียตังค์แล้วก็เป็นไม่ใช่ของอาจารย์นะอาจารย์ก็เช่าแต่หมายถึงว่าเวลาจอดก็ ไม่ต้องไปสตาร์ทเครื่องรอนะเพราะว่ามันเป็นที่
ใช่ใช่ใช่เลยตรงนั้นมานิดนึง
ส่วนตัว แต่ถ้าเราไม่สตาร์ทเครื่องก็ไม่เป็นไรนะไปจอดได้นะฮะไม่ว่านะฮะให้จอดในคลินิก
ใช่มันติดไฟแดงใช่ค่ะ
เพราะว่า อาจารย์เช่าไว้แล้วนะฮะ
แต่ว่าแบบข้างใน
แล้วก็
ไม่มี
เวลามาก็ดู location น่ะ โรงพยาบาลดำเนินสะดวกนะเราอยู่ที่อำเภอดำเนินสะดวกนะครับ โรง
ตรงไปนะ
พยาบาลดำเนินสะดวกอยู่ขวามือหรืออยู่ซ้ายมือก็ได้คลินิกอยู่ฝั่งตรงข้ามนะอยู่ติดคลินิกหมอมุก
ถนนมัน
นะฮะ เราติดถนน4เลนนะครับ
เขา
ติดใกล้ๆไฟแดงนะ
มันจอดได้
ไฟแดง ถ้ามาจากทางสมุทรสงครามน่ะ
ตอนลง ออกไปฝั่ง
พอติดไฟแดงสุดท้ายแล้วเนี่ยหน้าโรงพยาบาลเนี่ยก็ถึงแล้วเลยหนึ่งก็ถึง นะแต่ถ้าเกิดมาจากฝั่งทางนครปฐมนี่
จอดข้างหลัง
ก็จะต้องมายูเทิร์นเป็นไฟแดงยูเทิร์นนะฮะก็เลี้ยวมาคลินิกก็ เข้าทางนี้ได้เลยทางร้านเจนุยได้เลยนะฮะร้านเค้กออนไลน์เนี่ยติดกันนะฮะ จอดรถไว้ข้างหลังจะสะดวกกว่าว่าจอดข้างหน้ามันจะต้องลุกขึ้นไปเอารถออกนะฮะ นะจอดได้แล้วก็ถ้ามากันหลายคนก็ เอา ญาติมาไว้แล้วก็มาทานคุกกี้ก่อนนะลูกๆก็ไปเที่ยววัดมีเยอะวัดเยอะนะฮะ นะแล้วก็ เบอร์โทรก็ 095 595 8813 หรือว่า 032 245 166 ถ้าใครไม่สะดวกก็ทิ้งเบอร์ไว้นะทิ้งเบอร์ไว้ ในข้อความนะเดี๋ยวทาง
inbox
inbox ทางน้องๆก็จะโทรไปนะครับเรื่องของ
โทรในเวลานะ
นะเวลาโทรก็โทรในเวลาไม่ต้องโทรมา24ชั่วโมงนะครับเพราะว่าเราเปิดถึงประมาณเนี่ย 5-6 โมงเราก็ปิดแล้ว
แต่ inbox
โทรศัพท์เราก็ปิดแต่ inbox ตลอด
รับที่2 ทุ่ม
inbox ก็คือฝากไว้ได้ตลอดเพราะว่าเวลาว่างอาจารย์ก็จะมาก๊อปให้น้องๆส่งไปน้องๆก็จะส่งไปเบอร์คลินิกโทรตามนะฮะ นะ ก็คิวก็ยังมีอยู่นะครับไม่ได้แน่นเหมือนสมัยก่อนเพราะว่าเรา พัฒนาการจัดสรรคิวได้ดีขึ้นนะ โอเคนะครับ